สังสิโน
สวัสดีครับผม
พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายติ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่าน
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล
มิเตปาหุหังพุทธมหาอุนะโมพุทธายะ
มัดรวมฮานอยนะครับผมของวันที่ หกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วิราทะโยวิราโคนายังวิรา
นะครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการนะครับผมปล่อยแนวทาง
สา วิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
ของวันที่เจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม
พุทธัสสะมานีมามะ
แต่ก่อนอื่นที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ
พุทธัสสะสวาโห สัมปติสามิ
คำเตือน
เพ็งเพ็งพาพาหาหาฤาฤา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สัมปจิตสามิ
ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ยาสังสิโน พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายติ
โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
ในช่องทาง YouTube ครับผม
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
ขอ เอฟซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์
มิเตปาหุหังพุทธมหาอุนะโมพุทธายะ
มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น
วิราทะโยวิราโคนายังวิราหิสา
ขอ เอฟ ซีทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
วิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโห
อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน
สัมปติสามิ
อย่าจนกว่าใครเขาครับ
เพ็งเพ็งพาพาหาหาฤ
ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย
สา
รวย รวย รวยทุกท่านครับผม
ยาสังสิโนพรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายติ
นะครับผม อาจารย์ให้รวย นะครับผม
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
มัดรวมฮานอยวันที่ หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
ท่านวางรูดไว้นะครับผมวางรูดไว้
มิเตปาหุหังพุทธมหาอุนะโมพุทธายะ
หนึ่ง กับสอง นะครับผม
วิราทาโยวิราโคนายังวิราหิสา
มาเช็คดูครับผม หนึ่ง มากี่ครั้งครับผม
วิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
หนึ่ง มาหนึ่งครั้งนะครับผม
พุทธัสสะมานีมามะ
สองครับ หนึ่ง ครั้ง
พุทธัสสะสวาโห
สองครั้งสาม ครั้งสี่
สัมปติสามิเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ
ครั้งนะครับผม นะครับ ตัวรูดนี้นะครับผมเข้าเข้าทั้งหมดนะครับผม
สัมปติสามิ ยาสังสิโน
ห้าครั้งนะครับผม
พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายติ
นะครับก็ดีใจด้วยนะครับเอฟ ซี นะครับผม เป็นคลิปแรกนะครับผม
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
คลิปแรกนะครับผม ที่นะครับผม ทางเลขนาคราชแล้วก็ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมนะครับ
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
นะครับ ยกเลิกนะครับ
มิเตปาหุหัง
หุ้นรอบโลกนะครับยกเลิกเลิกหุ้นรอบโลก
พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ
มาลงให้แต่
วิราทะโยวิราโคนายังวิราหิสา
มัดรวมฮานอยอย่างเดียวนะครับผม นะครับ ในมัดรวมฮานอยนั้นก็จะให้นะครับผม
วิราสีวิราทาสาวิราอิทิโย
ตัวรูดไว้สองตัวนะครับผม นะครับ
พุทธัสสะมานีมามะ
วันนี้จะเพิ่มนะครับชุดวินลงไปเอ่อ
พุทธัสสะสวาโห
ใช่ครับผม ตัววินหก
สัมปติสามิ
ตัวลงไปนะครับ เมื่อวินแล้วก็จะได้เลข
เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ
สิบห้าตัวนี้นะครับ เอฟซี จะได้เห็นด้วยนะครับผม
สัมปติสามิ
นะครับผม ใน สิบห้า ชุดนี้นะครับผม
โนพรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายติ
นะครับ ก็เน้นให้หมดทั้งหมดนะครับหกคู่นะครับ
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
ใน หกคู่นี้ก็ดีใจด้วยครับผมนะครับ นอกจากเข้าตัวเจาะแล้วยังเข้าตัวเน้นหนึ่งคู่นะครับผม
โยมหาลาโภภวันตุเม
นะครับเมื่อเข้านั้นนะครับผม
มิเตปาหุ
ถ้าจะใช้งานเฉพาะ
พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ
หกคู่นี้ครับผมก็เกินคุ้มนะครับผม นะครับ
วิราทาโยวิราโคนายังวิราหิสา
เกินคุ้มครับ เพราะเป็นคู่เจาะคู่เน้นนะครับ เราใช้แค่ หกคู่ก็ลงทุนนะครับผม
วิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
ในการลงทุนก็แค่นะครับผม
พุทธัสสะมานีมามะ
นะครับ
พุทธัสสะสวาโหม
ยี่สิบสี่บาทนะครับผมยี่สิบสี่บาท
สัมปะติฉามิ
นะครับผม
เพ็งเพ็งพาพาหาหาเรเร
นะครับ พร้อมทั้งนำตัวรูดนะครับตัวรูดนี้ไปใช้งานนะครับผม
สัมปติฉามิ นาสังสิโม
นะครับ
พรหมามหาเทวาสเพยขาปรา
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ ให้ เอฟ ซี พยายามทำสติและก็ฟังที่เลขราชอธิบาย ว่าเหมาะสมยังไงจะใช้งานยังไงนะครับผมนะครับ
มหาปุญโญมหาลา
เลขราชแค่ให้แนวทางนะครับผมเลขราชไม่ใช่เป็นคน
เม มิเตพาหุหาติพุท
ไม่ใช่คนเล่นพวกนี้นะครับผม
นะโมพุทธายะ
นะครับ
เท
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม
เทวิคะเท
เมื่อเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมเลขราชก็พูดให้ฟังนะครับผม
หิงสาวิราสีวิราทสาวิราอิทิโย
นะครับ พอเข้าใจโดยสังเขปแล้วเราก็มาดูครับผม
มานี พุทธัสสะสวาโหม
นะครับ ฮานอยทั้งหมดนะครับเลขราชเช็คแค่ห้าฮานอยนะครับตามตามที่เลขราชเคยทำให้ชมนะครับ
เพ่งเพ่งพาพา
แต่ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้กับฮานอยต่างๆได้นะครับเน้นว่าฮานอยต่างๆนะครับผมนะครับ
ติโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยะ
นะครับผม มาดูนะครับผม
ปรายติ
ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก
มาจะมหา อภิ
แปดสี่ศูนย์เก้าสองนะครับ
มหาปุญโญ
ก็ไปเข้าที่เก้าสองนะครับ
โตภวันตุเม
นะครับ
มิเตปาหุหาติพุทธยะสะโส
คู่เจาะนะครับผม ล่างนะครับ
พุทธายะ
ฮานอยกาชาดครับผม
วิระ
ผลที่ออกแปดเจ็ดสี่สี่ห้านะครับผม
ยา วิระ
คู่เจาะไม่เข้านะครับมีเจ็ดอยู่นะครับสังเกตนะครับมีเจ็ดอยู่นะครับมีเจ็ดอยู่แต่ว่า ข้ามกระโดดไปที่นะครับมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับข้ามไปที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ
เรเร
นะครับแนวทางของตัวเลขนั้น
สามิ
นะครับผม
นาสังสิ
ยังคงมีแนวทาง
มาจะมหาเทวาสเพยขาปรายติ
นะครับยังถูกอยู่นะครับผม นะครับแค่เจาะไม่เข้านะครับ ส่วนสี่นะครับ
มหาเท
หลักสี่นี้วันนี้นะครับของท่านอาจารย์ให้รวยไม่มีเลยครับหลักสี่นะครับผมหลักสี่หลักห้านะครับ
โยมหาลา ภวันตุเม
นะครับ
มิเตปา
เราวิเคราะห์ไปเป็นทีละช็อตๆนะครับผม
นะโมพุทธายะ
มาดูฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก
วิรา
ศูนย์ สาม สี่ สอง หกนะครับ
วิราหิงสาวิรา
นะครับ
ทาสีวิ
อย่างที่แจ้งไปสี่ไม่มีนะครับผมแต่นะครับ
พุทธัสสะมานี
เข้ารูด สองนะครับผม
พุทธัสสะสวาโหม
นะครับพิเศษ เพราะนั้นพิเศษยังมีแนวโน้มว่า
เป็น
เดินต่ออยู่นะครับผมเข้ารูดสองนะครับ
เรเร
หมายความว่าวันต่อไปนะครับเราดูเช็คแบบนี้นะครับ ฮานอยปกติครับผลที่ออกหนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ก็ไปเข้าเจ็ด สอง สอง เจ็ดตัวเจาะตัวเน้นนะครับผมนะครับตรงนี้นะครับผม เอฟ ซี เพราะนั้นนะครับผมฮานอยเฉพาะ ฮานอยปกตินะครับกับฮานอยพิเศษวันนี้นะครับแนวโน้มนะครับ แนวโน้มนะครับน่าจะมานะครับผมนะครับดูจากสถิติ ฮานอย วี ไอ พี ครับผมผลที่ออกสี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ นะครับผม ก็เข้าไปที่รูดหนึ่งนะครับ บนเข้าไปที่รูดสองบนเพราะนั้นแนวโน้มนะครับผมทั้งสามฮานอยนี้นะครับวันนี้น่าจะเข้าเหมือนเมื่อวานนะครับผมแต่จะมาชุดใดนั้นนะครับ จะมา วี พี เอ่อจะมาพิเศษหรือเปล่าหรือจะมาปกติหรือจะมา วี พี อย่างน้อยต้องมีเห็นหนึ่งคู่เจาะนะครับใน สิบห้า คู่นี้นะครับนี่เราวิเคราะห์ให้เห็นนะครับจากแนวทางเดินของตัวเลขนะครับ มาดูครับวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดนะครับของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม นะครับท่านวางอะไรไว้ให้นะครับ อนะครับให้รวยนะครับ ครับวันที่เจ็ดนะครับ ก็พยายามทำให้ช้านะครับผมให้ได้เวลานะครับแปดนาทีขึ้นไปนะครับ เอฟ ซี นะครับ มัด มัดรวมฮานอยนะครับ รวมฮานอยนะครับ ชุดวินวันนี้นะครับผม ก็เจ็ดแปดเก้า นะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สองนะครับ รูดนะครับบนล่าง นะครับผม นะครับ วางรูดไว้นะครับผม หนึ่งกับสองนะครับ นะครับ ก็มาดูคู่เจาะนะครับผม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองครับ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี พี ครับผม นะครับ ครับผม ก็เน้นไปที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมนะครับ ท้ายนี้นะครับผม เลขราชก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีในทุกๆวันครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ